สวัสดีค่ะวันนี้จีจี้จะมาเล่นเลโก้กับดินน้ำมัน
โอเคเล่นที่ไหนคะ
กับที่นี่
ต่อตรงนี้ใช่ไหม
จ้า
โอเค ต่อเย้ยให้ป้าต่อด้วยนะ
เดี๋ยวจะเล่นดินน้ำมันก่อน
โอเคให้ป้าจะต่อรอนะ
ป้าจะต่อเป็นลูกอะไร
จี้จะให้ป้าต่อเป็นรูปอะไร
เป็นลูกแมงมุมทำเป็นไหมอ่ะ
แมงมุมเหรอ
ใช่
ทำไม่เป็นถ้าต้องให้จี้ต่อให้
ถ้านั้นเอาเป็นลูกบ้าน
รูปบ้านนะป้าจะสร้างบ้านโอเค
มาสร้างเป็นนี่เหรอ
สร้างเป็น ใช่ ไหนจี้ดีจะมาจี้ทำรูปอะไร
อันนี้จะทำลูกเป็นกับข้าว
ฮะ
เรายังไม่บอก
ไม่บอกใช่ไหมโอเค
ตึ้ง เมื่อกี้หมาเห่าเยอะก็เลยไปส่องดู
เหรอ ป้าจะทำรูปรถก่อนคันหนึ่ง
ทำเป็นเหรอรถอ่ะ
ฮะ
ป้าทำไมป้าทำรถเป็น
ทำเป็นชี่ นี่รถหมู เอรถหมูมาก็มี
รถหมู
ป้าจะทำอันนี้เป็น กระโปรงรถ
นะรถมีกระโปรงด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
งงทำไมรถต้องมีกระโปรง
อันนี้เป็นท้ายรถอันนี้เป็นข้างหน้ารถ อันนี้ข้างหน้ารถ มอเตอร์ไซค์ร้องยังไงนะรถร้องไงนะเงี้ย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  เงี้ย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 
เงี้ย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 
นี่ยานอวกาศมาแล้ว
ป้าไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่อวกาศนะมันเรือ
ฮะ
อันนั้นมันเรือ
เรือเหรอ ไหนป้าใส่ตรงนี้แล้ว
นี่ไงดอกไม้
ไหน ไหนดูสิ
ปักตรงนี้ก็เป็นดอกไม้
สวยจังเลย อ่ะต่อบ้านให้เพื่อนดูสิต่อตึกต่อตึก
แล้วต่อตึกให้ดูนะคะ
โอเค เนี่ยป้าต่อตึกอยู่
เดี๋ยวก็กำลังต่อ จะต่อไปสูงๆเลย
อ่ะฉุงๆเลยนะ
โอเค
โอเคป้าก็ต่อด้วยนี่ตึกฉุง
ทำเหมือนป่า ทำเหมือนป่าทำตึกเหมือนป่า
อันนี้เป็นยานอวกาศ
ถูกต้อง
นี่ ยานอวกาศ
สีแดงครับลงไป
ฮะ
สีแดงครับลงไป
นี่อันนี้เป็นจานดาวเทียม
ดาวเทียม
<laughs> ต่อลงไป อันนี้ลานจอดรถของหมู
เหรอ
นี่หมู
อันนี้คือข้างหลังรถ
เหรอ
อันนี้คือหน้ารถ
โอเค
อันนี้คือข้างหลังรถอันนี้คือหน้ารถ
โอเค
ของหนูตัวแน่นอน ป้าดูสวยไหมมีตึกหลายสีเลย
อันนี้ตึกอะไรคะ
ตึก ไม่ใช่ตึกค่ะมันคือคอนโด
คอนโดเหรอคอนโดใคร
คอนโดแม่
คอนโดแม่เหรอ
แม่วันนี้แม่ทำงานแม่ก็เลยไม่ได้มา
เหรอ แม่มี
แม่จุ๋มย่าจุ๋มชื่อเหมือนกันเลย
เหรอนี่ไงคอนโดแม่นี่คอนโดแม่ชูมากเลย
ป้าต้องตอบเป็นแบบนี้
หืม
ใส่สีแบบนี้ ไหนแล้ว สีเขียว สีดำ สีน้ำเงิน
นี่คอนโดชูมากเลยว้ายระวังนะคะ
โอ้ย คนดูถล่มแน่นอน
อืม
ที่ขอยาไปก่อนนะคะเดี๋ยวจีจี้อธิบายบ้านให้ฟังก่อนนะคะ
ค่ะมี
อันนี้คือเตียงนะคะอันนี้ก็คือโซฟาแล้วก็ทีวีอันนี้คือที่กดน้ำก็อันนี้คือห้องครัวอันนี้คือที่ล้างมือ
ค่ะ ค่ะ
แล้วอันนี้คือที่อาบน้ำ
ค่ะ
แล้วอันนี้คือช่วมอันนี้คือไฟ อันนี้คือทางขึ้นค่ะ ว่าต้องมีบันไดแล้วก็ หมดแล้วนะคะ
หมดแล้วอันนี้เป็นเมืองบ้านจีจี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
โอเค อ่ะมองกล้องพูดดังๆว่าลาไปก่อนนะ
คลิปนี้จีจี้ก็จะไปก่อนนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า
ทำมือมองกล้องบ๊ายบาย
บาย
เก่งมากค่ะ